แสงแดดมันส่องเนาะ กล้องมันไม่เห็นตัว สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมากิน จะมากิน จะมากิน น้ำยาล้าง ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ ตีนเนาะ โอ๊ย แสงไฟลงแล้วอะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนสถานที่ก่อนนะ มันไม่ได้แล้ว อ้าว โอ้ ขอเก็บอุปกรณ์เตรียมสถานที่นิดหนึ่ง ไว้ตรงนั้นไม่ได้ มันต้องตรงนี้ ถึงจะได้ เนี่ย โอเคนะครับ เนี่ยนะ ได้ไหมครับ น่าจะได้นะ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ จะมากินข้าวปุ้น พี่น้อง กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นกันเด้อ กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้น บ้านข้อยเอิ้นว่าข้าวปุ้น เนี่ย กินข้าวปุ้น เนี่ยก็แล้วแต่เฮาสิใส่เนาะ แล้วแต่เฮาสิใส่นะ กินทุกอย่างนะครับ สำคัญต้องมีนำหน้า เนี่ย นำหน้า นำหน้าเนี่ยนะครับ ต้องอร่อย เผ็ดๆ นะ มีเผ็ดมีหวาน ใครชอบแบบไหนก็นะ เสียดายแต่ไม่มีลูกโดดนะครับ วันนี้ก็เอาข้าวปุ้นมาไม่มากนะฮะ เนี่ย มาเลยครับ มา